เพิ่นมาหยัง เพิ่นมาหยังนี่โอ้เพิ่นไปมันพักกินข้าวบ่ เพิ่นแอบมาหยัง เพิ่นแอบมาหยัง เขาแอบมาทำอะไรที่สภ.กกตูม เขาแอบมาทำอะไร แอบมาหยังครับแอบมาหยังครับ เอ้าไม่ได้ไปยืนยังอยู่หัน ผมน้ำกลจะมา
มีเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เดี๋ยวให้ลุงพูดก่อน
ไปไหนกันมาครับเนี่ย
ผมน้ำกลจะมา
ตามผมตั้งแต่เมื่อไหร่
น้ำกลมาตั้งแต่ บ้านเจ้าพุ่นละ
เซอร์ไพรส์
นี่เขาทำประตูเนาะ
น่าจะ
เดี๋ยวไปดูก่อนนะลุงเข้าไปดูไหม
เดี๋ยวลองเข้าไปดูก่อน
เออโค้งเหล็กอันนี้เท่าไหร่วะนี่ตีเส้นรถเลยได้ดิ
ตามมาค่ะ
โอ้ยเสียเงินอีกแล้วโอ้ยมีร้านนี่ก็บอกว่าฮะ
ให้จะลอง
นี่
ไม่ถ่ายไหม รับก่อนรับก่อน
เดี๋ยวจดก่อน
แต่ยังไม่ถ่ายด้วยนะว่ารับ
สแตนเลส2,200
นี่
คือ
ปากแปรถามว่าอันนี้จักบาทครับ บ้านนอกบ้านนอกพี่น้องเอ้ยถามเขา
นะ
เนี่ย
ถามว่าจักร้อยบอก
จักบาท
จักบาท
จักร้อย
ต้องถามว่ากี่พัน
ต้องถามมากี่พันตัวเนี้ย
อ๋อ
โอ้กระจักบาทกันแล้วที่พิษบางไหน
มันถามถือตลอดนั่นล่ะตั้งเฮือนไม่เดียวก็ยังถามซื้อยังกับมอเตอร์ไซค์ไม่เดียวก็
2,000 บาท
สอง
ถามซื้อ200
<laughs>
อันใดมันถามเพื่อแพงแน่ เราไปดู
ถ้าจะก็ถามเพื่อถึงเนาะ
แล้วมันเอามา
แล้วทีนี้เราเคยมาก็เห็นหมด
บ่เห็น
บสองเมตร
สูงเท่าไหร่
2 เมตร
มัน50บ่2 เมตรก็สูงเนาะสูง
ประตูบ้านเราสูงเท่าไหร่
ยาวเท่าไหร่กว้างยาวเท่าไหร่
ห้องบริวาร ยาวประมาณนี่แหละวะ3 เมตร 50
มันก็ต้องไปวัดประตูบ่แม่นบ่
เออ ลุง
เอาเบอร์โทรไว้หน่อยนะงั้น
ลุงคิดถึงเป้ไหม
ทำได้ใช่ไหมครับตัวนี้
มากินลำไยเลยค่ะ
บ่ได้รับคนว่างเนี่ยบ่ได้รับ
โอ้เตี๋ย
แม่นบอก
บ่ได้รีบเรื่องเปิดเผย
แล้วจะโทรบอกผมก็ได้ครับว่าจะ
โอ้เพิ่นกลับมาแต่วัดประสัน
อะไรครับของวัด
ตอนนี้เรากำลังหาร้านทำประตูนะครับผม
ผมมาเบอร์โทร ไปให้กัน
ครับผม
เป็นประตูแบบ
เดี๋ยวโทรมาบอกนะครับผม
ครับผม
เป็นประตูแก้
หาผ้า
ก็หาร้านประตูเทศประตูนี่แหละครับ
จะแก้บ้าแก้บน
ครับผม
โอ้ยเทพมากับลุงพล
ครับผม
ครับ เป็นเคยใหญ่เขาเรียกกันลูก
เนาะคนไปยังกันอยู่
24ครับมา
คนยังเบ้าเรียกว่าลุงพลลุงพลอยู่
ในวันผู้เฒ่าดิ
โอ้ เบอร์เดียวกันก็หน้าประตูแล้วลูก
เออ
แสดงว่าเฮ็ดมาหึงแล้วนะครับเนี่ย
ได้หลายปีแล้วครับ
ผมก็แนมมึงอยู่โอ้ยปักหมุดมากก็คือบ่เห็นนี่
เมื่อทางไหนเนี่ยเขาตะวันดีกว่า
ครับผมมานี่ล่ะ ออกมานี่ผมไปนี่ไปประตูสแตนเลสผมเห็นประจำผมก็เลยไปถามเพิ่น
มันจะเล็กเนี่ยเอาเล็กก็ได้เอาแก้ผ้าให้หมด
ครับบ่เอาสแตนเลสนะครับแต่ว่ามันเป็นโครงสร้างอยู่ผมก็เลยกลับไปถามเพิ่นเพิ่นก็เลยแนะนำมานี่
ครับผม
ร้านสแตนเลสมันแนะนำมาอยู่หน้าวัด
ครับ
ครับผม
เพิ่นว่าประตูหน้าวัดหั่นเพิ่นว่า ถ้าแบบไปเบิ่งโอ้บ่เบิ่งดอกบ่เอ็เบิ่งก็เฮ็ดบ่เป็นแล้ววะ
ครับแม่งโทรมาขอก็ได้ ผมปัญหาครับปัญหา
เพิ่นจ้างมือเท่าใดกัน
ลูกหลานครับเห็นอำเภอลูกหลาน
มื้อละ 500บ่
ครับ
500 500เพิ่นจ่ายดีบ่
ครับ
ได้แต่จริงตัว อยู่ตัวกันในไหนเนาะ มัน
เพิ่นเฮ็ด
ลูกพี่แล้วครับผมก็เก็บอย่างเดียว
บ่ เอาบ่แม่นเจ้าเสื่อมบ่นี่
ผมนะครับเสื่อม ลูกพี่ออกแบบ
เจ้าใส่ไฟเท่าใดเสื่อม
มันก็ว่าบ่ได้ครับ
แล้วแต่ความเหมาะสม
แล้วแต่ความเหมาะสม
ใส่ตู้เชื่อมเจ้า
แล้วสร้างหาจุดเสื่อมสร้างนะ
หลายอันที่เอาตัวได้ชิท้ายตัวไหนหลายครับ
เจ้า ซื้อมาอะไรตู้เชื่อม
เฮ้ย
เพิ่นใส่บัก
เจ้า
ดึงขึ้นไง
ตู้ 300พุ่นเด้น่ะ ตู้300บ่ปลานั่นน่ะตู้300ใหญ่ๆพุ่นเด้
มันใส่ไฟเท่าใดครับเหล็กนี่
ก็ไปซ่อมแซมจังเอาตู้น้อยมาเบานะไปหิ้ว
มันเหล็กหนาเท่านี้จะใส่ไฟเท่าใด
โอ้
ปกติก็120ครับ
เสื่อมแล้วคือเสื่อมแล้วคือเกียร์ออกสิ
ว้ายความสวยงามด้วยครับ
มันบ่งามครับเสียทำความสะอาดประตูในบ้านเขา
บ่
เอากระเบาเลยครับคัด
เสื่อม
แล้วก็พ่น
โคตร
บ่แม่นเจ้าเว้ย <laughs> เชื่อมแล้วบ่เจีย
อันนี้เสื่อมแล้วก็เสื่อมเลยได้เนี่ย
เชื่อมแล้วบ่เจียจักหน่อยเด้อ
เพิ่นอยากรอถามเขาเจ้าเล่นเนาะเพิ่นจะไปเฮ็ดเล่นเนาะ
โอ้
บ่รอถามแล้ว
เจ้าจะไปเสือเจ้าจะไปบอกกันเด้อเจ้าบ่ได้งานเด้
เจ็บหูเจ็บตาเลยเนาะ
ทรมานเลยครับงาน
เจ้าบ่ได้งานเด้เพิ่นรอถามวิชาเจ้าเด้ฮะ
บ่เป็นหยังเจ้าได้พักผ่อนพักผ่อนเพิ่นกระจาย500คือเก่า
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวผมโทรมาครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
เดี๋ยวผมโทรมาครับขอบคุณครับ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ขอบคุณหลายๆค่ะ เขาเด้อเหรอ
เจ้าได้เดือบเจ้าได้แปดหรอติป่ะ
เดี๋ยว เราค่อยมาดูเนาะ
ได้แล้วเนาะ
ไปดูแบบนะครับเราได้แล้ว
อ๋อ
ได้
ไปวัดขนาดไปวัดขนาดไม่เพิ่น
ช่างพง
ช่างคงเราเจอคนที่อยาก
สังคมเอ้า
สร้างพง
ตามเรามาแล้วค่ะทุกคน
ช่างพงครับช่างพง
เออ
สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ
ช่างพงช่างพงสกลนครนะครับศรีวิชานะครับไม่ใช่ช่างพงบ้านกกอกนะครับ
<laughs>
เดี๋ยวเราจะไปวัดขนาด
ไปวัดขนาดแล้วก็โทรมาบอกครับ
ครับแล้วโทรมาบอกนะครับตามที่เบอร์ช่างให้นะครับ
ครับผมครับ ครับ
นี่ครับมีช่องทางโอนเงินด้วยนะครับ
โอ้ครับผม
ทันสมัยกว่าเราเยอะ
ไปแล้วไปแล้วสองผัวเมีย
วันนั้นเรามา มันสังเกตว่าวันที่เรามาไปดำนาเนี่ย2 ปีที่แล้วอ่ะที่จะปั้นนะ
ฮะ
อ๋อเพิ่งปั้นเสร็จลงสีแล้วเนี่ย
เขาเพิ่งจะปั่นเหรอ
นะตอนที่เราไปดำนานะ อ๋อนี่เลย สองข้างเลยวันนั้นผมมองมาอยู่ มองที่หงอนเนี่ยอ่ะ หงอนก็ทำมองผ่านๆแล้วหงอน ทำสีเสร็จ อันนี้น่าจะเป็นการทา
ทาสีแต่ไม่ได้พ่น
อันนี้ไม่ได้พ่น
ต้องมือ
เจ้าสิกลับรถนี่บ่นี่ หรือเจ้าสิไปทางไหน เพิ่นสิว่าคนติดตามเพิ่นได้หั่นน่ะ
เดี๋ยว เดินต่อเลย
เฮ้ยรถอยู่นะ ไอ้เรียกเอาไก่ไปหน่อยเอาไก่ขึ้นรถหน่อย
<laughs> นะครับ โอ้คนเปิดประตูให้ลุงครับ